ขมจนสั่นขนดึนๆผุนพี่น้อง
ผู้เฒ่ามากก็ได้เด้อ
แต่ว่าผู้เฒ่ามากินกับข้าวได้นี่
อันนี้ อันนี้มันขมอันนี้มันบ่เนี่ย
สีขาวจัง
อาจารย์บอก
ขออนุญาตคุณพ่อนะคะ เจาะกินแต่อันมันบขมนะคะ
หวยคนนี่ มันก็แม่นแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุยชาแนลนะคะ
สวัสดีครับ
เจอกันกับนิลุยชาแนลคือเก่าคือเดิมอยู่บ้านสวนพี่น้องคะ คุณพ่อหาเมนูเด็ดๆมาให้กินมาเบิ่งใกล้ๆนี่อีหยังนี่มูจาวา
บักหอยเดียพี่น้องบักหอยเดียเคยกินบ่ บักหอยเดีย
บักหอยเดียพี่น้องเคยบอ บักหอยขมซะอย่าว่าบักหอยเดียบักหอยขมบอ
หน้าตามันพี่น้องนี่
บ่ผมเขาไง
นี่ไม่ได้แนวนี้นะครับ อันนี้อยู่ในเปลือกมันนี่คือเปลือกมันเปลือกหอยเดื่อ นี่คือตัวมันเป็นจังซี่ว่าซั่นเถอะ
กินแจ่วเหนียวก็ได้พี่น้อง
กินได้
แจวเหนียวนี้ลุยนะคะ
กินแจ่วเหนียวก็ได้
อันนี้แจวเหนียวนี้ลุยนะคะ หรือว่าจะเฮ็ดเป็นแจวแบบนี้ก็ได้เด้อพี่น้อง
กินข้าวนอนนี่ครับ
กินดูล่ะพวกเราลองมึงดูล่ะ
ข้าวบ่สุก
บักหอยเดียเขาเอิ้นบักหอยเดียใต้น้อยนี่ลุยจำความได้ว่าพ่อพาไปขุดอยู่น้ำปลาตะกี้ ให้เบิ่งน้ำลายมัน มันสิเป็นน้ำลายเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆในโพ่นโพ่นใดที่เป็นหู้ที่ว่าน้ำลายเหลี่ยมๆเข้าไป บักหอยนี่มันจะเข้าไปอยู่ แล้วก็อยู่น้ำโกนไม้ มันจะเป็นน้ำลายมันทางขึ้น
กวนละห้าสิบก็มีเลยพี่น้อง กวนหนึ่งห้าสิบหน่วยก็มีเลย
อืม ฟันเข้าไปแล้วเทื่อกับก้นเข้าไปอยู่น้ำโพงอันนั้น
กินได้เลยมัน
นี่ก้นมันนี่ยังแซ่บนี่ก้นกับไข่มันนี่แบบมันเลยนี่ ไม่ขี่น้อยหนึ่งยังขี่มันน้อยเดียว
กองเอเล่อยู่พี่น้องคะ
เอาขี้ออกอยู่มัน
น้อยหนึ่ง
ภาษาไทยเอิ้นบักหอยหยัง
ไม่ถัก
ครับผม
นี่อันนี้มัน แถมมันหินยังบ่ขม กิน
พ่อนี่กินเลยกันนะ
มองไหนมันมองไหนมันขมออกอย่างคนเนี่ย มองนี่
นี่ก็จะว่า
โอ้ยมันขมเบิดจุหม่อง
นี่ก็จะมามองนี้มันบ่ขมนี่
คนเอออันนั้นมันบ่ขม
ดอมัน
อุ้ยมันคือมันเถอะวะ
ไปรุมบึ้ม
นั่นแหละได้สองคนกิน
จิ้มซีฟู้ด
ครั้งที่สองที่
จิ้มซีฟู้ด
ครั้งที่สองที่เคยกินเนี่ย ที่แรกเคยกินอยู่ ขมแต่ว่าเวลาคนกินได้เลยเนี่ย คนพยายามกินให้ได้ บ่เกินคน
ผมมาลายอย่างผมครับ
นี่อย่างมันด้วยกลุ่มๆกัน
หอยขมนั่นเด้มันขมแซ่บ
นี่เหรอ
ขมจนสั่นขนดึนๆผุนพี่น้อง
ผู้เฒ่ามากก็ได้เด้อ
แต่ว่าผู้เฒ่ามากินกับข้าวได้นี่
อันนี้
กับเขา
อันนี้มันขมมันนี่เป็นบ่เนี่ย
ไม่ได้บอกผม
ขออนุญาตคุณพ่อนะคะเจาะกินแต่อันมันบ่ขมนะคะ
หมวยคนนี้ มันก็แม่นแล้ว มองหัวเกิดเกิดมันนี่ขมบ่
บ่ขมอะไรหรอก
บ่ขมบ่ขม เอาเลยเฮ้ย
มองเกิดเกิดมันนี่เนี่ย
แม่ลี่ซิมา บ่ขมปานนั้นแม่ลี่มาซิม
คันเรื่องขมนี่ขอผ่านค่ะ
กินเหล่นกินกับแจ่วนี่กินข้าวกินกับแจ่วนี่
ข้าวฮ้อนจำแจ่วเนาะ
จำแจ่วเนื้อแบบแซ่บ
ผู้เฒ่ามากกินพี่น้องคะนี่
ได้อยู่ เพราะว่ามันกินบ่ ไม่ได้อยู่
ผู้เฒ่าสมัยโบราณ ผู้เฒ่าคักๆที่เพิ่นมักน่ะเพิ่นจะมักกินกับข้าวกี กีคือบักหอยปังบักหอยเหนียวออกมาก็กินกับข้าวเลย แต่มันจริงนี่มันจริง
ไปรุมบึมเด้อ
แม่บักหอยเขาให้เรื่องของบักหอยเลี้ยงตามธรรมชาติเนี่ย
มักต้น เขาไง
เพราะว่าหนังแรกมาเนี่ยเขาไงเขาเริ่มกวนแล้ว
อืม
บักหอยธรรมชาติเป็นบ่
ไปของศาสตร์
เขาเริ่มกวน
คือหน่วยใหญ่คืออ้วนดีแท้
อ๋อ
เรียกเอาแต่ตัวใหญ่มันเนาะ
ก็เดี๋ยวเอาตัวหน่วยมาขายเนาะ อันนี้ซื้อเอาพี่น้องบริหารเอาเด้อนี่
มันจะเป็นเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆขึ้นน้ำต้นไหม
น้ำลายมัน
น้ำลายมันน้ำน้ำลายมันไปนี่ลุยเคยหาแต่หน่อยเคยหาจริงพี่น้อง หาดีนี่ลังๆมองนะยี่สิบสามสิบหน่วยไม่ไปกองกันอยู่ กับอันนึงเด้อหากินดี
กิน
มวนคือเบา
กินเบิร์ดแล้วไปนี่ด้วยค่อยมัน
เบ้านี่คุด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 ลงไปไปตกโผงมันนี่วะ
มันมุยโขงมีปลายหาล่ะพี่น้อง
จกขึ้นมาบานอุ้ยเลิศ
แฟนเบิดแล้วล่ะ หานี่คนมัน โอ้ให้นั่นมัน กระดอน
นั่น มองมันบ่ขมพอเอาให้กิน
คนมันกลมๆมันใช่ไหมคนมันคนนี่จ้ะ
เอาสับมันมันมันสับสับสับ
แล้วของกินกันมา
<laughs> ยังเรียกหนังสัน
เหยียบเกลือแล้วปิ้งพอดีกินแล้ว บ่
พอดีกินนี่เลย
บ่ต้องจิ้มจิ้มก็ได้
มันมันออกขมนิดหน่อยนะฮะแล้วก็เป็นมันมัน
คิดว่ากินอะไรแล้ว บีไก่กินอะไรบีไก่บีก้อนเห็นไหม แรกๆไหมยุ่ยโตยุ่ยให้ไหมให้ กินอะไรเลยเนี่ย อันนี้เริ่มกินอะไรแล้ว
บ่แม่นว่าบ่แซ่บซะเลยได้แซ่บอยู่เด้ ถ้าผู้มักขมนี่คือจะแบบโอ้โหมากนะคะ
มันบ่ขมปานใดเด้
แมน
บ่ขมซำมื้อฟ้าซำเด้นี่
มันคมตำตำอันนี้ตำเนี่ยอันนี้เมื่อกี้ผมก่อนเนี่ย
<laughs> ว้ายนี่ขมคัก
ผมกินเมื่อกี้มันมัน
ขม
มันแทงกันเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้ขมแบบบ่มัน
รู้สึกครับ
อืมบ่ขมบ่ขม
แม่นแล้วเรากินหมูผม
<laughs>
โอ้ยสู้บักเอ็นบ่ได้บักนี่ขมกว่าคนกินมาหันกับกุ้งมันลากไปเป็นหน่วยเลย
อร่อยมากนะคะ เลิศมาก
หนูกินมากินหนูกินลูก
สมัยทุกมื้อนี่
กินหอย
กินปะ
หากินยากเลยเด้พี่น้องคะ
กินหอยกินหอย
ถ้าว่าเป็นคนอีสานจริงๆนี่สิบ่ค่อยสิบ่เคยกินดอกมะเนาะ
ผมว่าว่างเนี่ย
ภาคกลางภาคเหนือเขาเจ้ามีอยู่บ่
ฮะ
ภาคเหนือหลายเขาเอาบ่กินมัน
มีมีมี มีทุกมีทุกมีทุกอันมีทุกหม่อง
ภาคเหนือหลายเขาเจ้าบ่กินพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าพื้นที่เขาเจ้าเอิ้นบักหอย
ผมว่าจะให้
มีหนูกิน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 
หยัง ขมขมลูกนี้ตัวนี้จังแซ่บ
นี่
กินหน่อยมันกินบัดคนนี้
ติดใจว่า
บ่มีอหย่างเพิ่นกินคู่แนวเพิ่นน่ะบ่มีหีจักอย่าง
แบบแซ่บบ่
เหย้าถิ่มเนี่ยไม่แม่กินนะบ่กิน
กินอยู่หมดยำกุ้งของผมด้วยอะไรนั่งอยู่เย็น
อันถ้าแถวแถวใดที่เคยกินคือภาคอีสานนี่เพิ่นเคยกินพี่น้องนะคนอีสานดั้งเดิมจริงๆจะฮู้บักหอยเดียเป็นแบบใดนะคะบักหอยเดีย
นี่ด้วย
เหมือนบักหอยทากเวลามันไตไตไตไป
มามันไม่มีแล้ว ไม่ไม่ลูกไม่ไม่กันเอาไปแล้วไม่
ไปไปกันเลย
เรากิน
อยากกินมันติดใจแล้วใจแล้วว่านี่ก็ผมมันไหน
อันเนี้ย
เออนะเนี่ย
อืมบอก
อร่อยค่ะ มัน มันทุกเม็ด
นะนะ
มีลูกแล้วเนาะก็บ่ได้กินนะเจ้าของบ้านหันลูกมา
<laughs>
อร่อยค่ะผู้ใดบ้านก็กินไปลองกินเบิ่งเด้อพี่น้องค่ะมักหอยเดีย
การทำเออเขาเนาะ
บ้านเฮาเอิ้นมักมักหอยเดีย
บักหอยเบียร์
สมมุติเห็นแต่อยู่มุกพี่น้องหลาย
ละ ละละเอ้ยบักหอยเบียร์
ตลาดบ่
ตลาด
ส่วนมากเขาจะมาจากอันทางสปปลาวเป็นอย่างไรเพิ่นอุดมสมบูรณ์เนาะทางคน
ทางประเทศไทยมันห่างแล้ว นี่ภาคเหนือเขาเจ้าบ่กิน แต่มันไกลโพด
เมนูเปิดพิสดารนะคะ
โอ้ย
ลังมองกับสิเอิ้นหอยทากเลยเนาะ
อืม
ค่ะพี่น้องคะผู้ใดบ่ฮั่นเคยกินลองไปหาเมนูนี่มากินเมืองเด้อพี่น้องหมักหอยเดียหมักหอยเดียภาคอีสานนะคะ พี่น้องคะไปหามากินเมืองมันจะขมๆมันๆอร่อยนะคะแซ่บค่ะพี่น้องคะเปิดเมนูพิสดารของคุณพ่อวันนี้นะคะ เสนอเมนูปิ้งหมักหอยเดียพี่น้องคะถ้าผู้ใดมาคมเนี่ยก็สิแซ่บเนี่ยเจ้าหน้าเพราะว่ามันออกขมๆมันๆนะคะโอเคพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์และก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ